สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ ค่ะผลหวยฮานอยก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า หวยฮานอยออกกันที่เลข เดี๋ยว ข้างบนนะคะออกกันที่ ศูนย์สามศูนย์นะคะ ข้างล่างศูนย์เก้านะคะ อ่าแอดให้เพื่อนๆวิ่งเด่นกันที่เก้านะคะ ลองสองนะคะ ก็ ไปเข้าในชุดเด่นนะคะก็คือสายเก้านะคะ ก็คือเก้าศูนย์นะคะ แอดให้เพื่อนๆกันที่ สองเก้า สี่เก้า สี่แปด สี่หก ก็ ในชุดคู่ไม่ถูกนะคะ ในชุดคู่เราผิดนะคะ ไปเข้าในชุดเด่นวิ่งนะคะ อ่ะ ผิดกันไปนะคะงวดนี้ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันในวันที่สิบหกกันยากันเลยนะคะ หกสามฮานอยนะคะ อ่านะคะ อ่าเราจะใช้ในเลขในการคำนวณนะคะ สอง บวกเจ็ดนะคะ สอง สองบวกเจ็ดนะคะ ได้เท่ากับเก้านะคะ เก้า ศูนย์ หนึ่งนะคะ อ่ะหนึ่งบวกกับห้านะคะ หนึ่งบวกห้า เท่ากับหกนะคะ หก เจ็ด แปด เก้านะคะ อ่ะเราจะได้ในชุดนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาจับในชุดคู่กันเลยนะคะ ในชุดคู่นะคะ ในชุดคู่จะมีชุดสายเก้านะคะของเราก็จะมีกันอยู่ที่ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้านะคะ ในชุดสายศูนย์นะคะ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด และศูนย์เก้านะคะในชุดสายหนึ่งนะคะ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด และหนึ่งเก้านะคะ นี่ก็จะเป็นในชุดคู่ของฮานอยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูในชุดวิ่งกันนิดนึงนะคะ ในชุดวิ่งเราจะให้กันในงวดนี้ อ่ะ แอดว่าศูนย์มานะคะ ในชุดนี้ติดศูนย์นะคะ ศูนย์ หนึ่ง และเก้านะคะ อ่ะ แอดคิดว่าน่าจะมานะคะ มีศูนย์มีหนึ่งและมีเก้านะคะ ที่เราจะเน้นกันนะคะ เดี๋ยว จะเน้นกันในชุด ศูนย์นะคะ ลอง แอดว่า มันในในชุดนี้มันติดที่ หนึ่ง และศูนย์และเก้านะคะ แอดให้ที่สายศูนย์ ลองน่าจะลองกันที่ หนึ่งนะคะ อ่ะ ลองหนึ่งกันนะคะ อ่ะ ลองหนึ่ง ในชุดเด่นนะคะ ก็จะมีกันอยู่ที่ หนึ่งเก้า หนึ่งแปด อ่ะ ไม่ใช่ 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 ในชุดเด่นนะคะ จะต้องเป็นชุดศูนย์นะคะ ขอโทษ ขอโทษ ศูนย์แปดนะคะ ศูนย์เจ็ดนะคะ ศูนย์เก้านี่จะเป็นตัวเดิมนะคะเพื่อนๆ แอดไม่ได้คิดจะเอานะคะ แล้วก็หนึ่งแปดและหนึ่งเก้า นะ ที่จะมานะคะในชุดนี้ อ่ะ สามเก้า สามหายนะคะ ติดเก้าอยู่นะคะ แอดขอเลือกอีกหนึ่งชุดนะคะ ที่เป็นชุด ในสายเก้านี้ มีเก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้านะคะ ที่แอดชอบนะ แอดคิดว่ามันไม่น่าจะมาเบิ้ลนะคะ เบิ้ลน่าจะไม่มีนะ เบิ้ลหายนะคะเพื่อนๆ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชุด นะ อันนี้จะเป็นชุดเด่นนะคะ คือศูนย์ ลองหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเก้าก็กันได้นะคะ อ่ะ จะเป็นกันเก้าก็ได้นะคะ แอดคิดว่าเก้าไม่น่า เก้าก็มีส่วนจะมาอยู่นะคะ แต่ว่าในสูตรของเรามันเป็นที่ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะคะ อ่ะ ก็ผิดถูกขออภัยนะคะเพื่อนๆ จากที่เราถูกกันมาสี่งวดเนาะ มาผิดในงวดนี้นะคะ ขออภัยจริงๆนะคะ เพราะว่าในชุดศูนย์มันไม่มีนะคะ แอดมั่นใจว่าเก้ามา มาจริงๆนะคะ ในชุดนี้แอดก็ว่าน่าจะเป็นศูนย์มานะคะ ในชุดนี้ เพราะว่า ศูนย์บนศูนย์ล่าง มาแน่ๆ ศูนย์มาแน่ๆนะคะ อ่ะ แอดก็จะขอลาคลิปนี้ไปนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจและเชียร์อยู่นะคะ ก็ติดตามชมกันด้วยนะคะ รับชมคลิปแอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ อ่า ผิดถูกก็ขออภัยนะคะ ในงวดนี้ อ่า แอดก็จะขอลาคลิปนี้ไปนะคะ เพื่อนๆ ขอขอบคุณค่ะ